สวัสดีครับ EP นี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอัปเดตกันแบบสดใหม่อีกแล้ว กับอีเวนต์อนิเมะช่วงหน้าร้อนของ Akihabara 2025 มาชมกันว่าแค่ผมมาที่เดียวเนี่ยเราเจออีเวนต์อนิเมะเรื่องที่เราชอบเยอะขนาดไหน รวมถึงเรามีภารกิจในการตามหาของเล่นที่เพิ่งวางจำหน่ายใหม่ๆเลยครับกับตัวละครจากอนิเมะยอดฮิตซึ่ง EP เนี้ยเราจะได้มาครบหรือไม่มาเอาใจช่วยผมกันนะครับ มาไปลุยกัน
2番線に各駅停車宇都宮行きが参ります。
โอเคครับ โอเคครับก็ EP นี้เรามาอยู่กันที่ Akihabara อีกแล้ว ก็เดี๋ยว EP เนี้ยเราจะพาชมบรรยากาศ ย่าน Akihabara ว่ามีอีเวนต์อะไรเนี่ยอัปเดตบ้างในช่วงเดือน 6ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอีเวนต์ตอนนี้ก็เป็นเรื่อง เนี้ยเต็ม Akihabara เลยก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องโปรดของเราพอดีนั่นแหละครับก็เดี๋ยว EP เนี้ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต Akihabara ในเดือน 6 กันไปครับ
เริ่มต้นที่ผมมาถึง Akihabara นะครับ งานแรกที่ผมเจอเลยก็เป็นอนิเมะที่ชอบมากๆในซีซั่นนี้ นั่นก็คือปรมาจารย์ดาบชั้นเซียน มาวิ่งจับหนูถึงเมืองกรุง เฮ้ยไม่ใช่ ปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุง นี่คือเรื่องราวของท่านเบริวอาจารย์สอนวิชาดาบที่ฝีมือฉกาจหาตัวจับยาก ได้ฝึกลูกศิษย์มากมายครับตั้งแต่ยังตอนเด็กๆอยู่จนเวลาผ่านไปเนี่ยตัวเองอายุเนี่ยถึงขั้นรุ่นลุงได้ และมีโอกาสเข้ามาในเมืองหลวง จนพบว่าลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยโตขึ้นมามีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตแทบจะทุกคนเลยครับแสดงให้เห็นว่าได้รับการขัดเกลาจากอาจารย์ที่เก่งกาจขนาดไหน และทั่วอาคารอาเต้ Akihabara เนี่ยก็ได้จัดธีมเป็นของเหล่าอัศวินจากเรื่องนี้หมดเลย เรียกได้ว่าท่านใดเป็นแฟนเรื่องนี้แค่มาเดินก็ฟินแล้ว และในงานเนี่ยยังมีการใช้ทุกๆยอด 500 เยนครับเวลาเราซื้อสินค้าหรือบริการในอาเต้ Akihabara เนี่ยสามารถแจ้งพนักงานเพื่อขอรับการ์ด limited 1ใบได้ด้วย เขาจะแจกในงานนะครับแต่ย้ำนะครับว่าตอนซื้อของเนี่ยต้องแจ้งเขานะ ไม่งั้นเขาจะไม่หยิบให้ครับ และพอเราเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาถึงชั้น 2 ของตึกนะครับ เราจะเจอ pop-up shop ของเรื่องนี้ด้วยครับ โดยจะใช้เป็นภาพประกอบที่วาดใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะกับเหล่าอัศวินที่รอบนี้เนี่ยแต่งตัวเป็น maid กันหมดเลย รวมถึงอาจารย์เบริวของเราด้วย และภายในงานเนี่ยนอกจากจะเจอ standee 1/1นะครับ เรายังเจอผ้าแขวนขนาดเท่าตัวจริง รวมถึงสินค้าคุณภาพน่าสะสม แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆ ก็คือได้มีการจัดแสดงโชว์ดาบเสมือนของจริงของอาจารย์เบริวด้วยครับ พร้อมทั้งบอกที่มาของ monster ที่นำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการตีดาบด้วย
ก็ เป็นภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ ก็เราจะมาอัปเดต อีเวนต์อนิเมะ ช่วงที่ผมมาวันนี้ก็คือเป็นกลางเดือน 6 วันที่ 15 เลย วันที่ 15 เดือน 6 ก็สำหรับภารกิจที่เดี๋ยวจะมาเดินที่อากิฮาบาระวันนี้นะครับ นอกจากจะอัปเดต อีเวนต์อนิเมะแล้วเนี่ย ผมมีเป้าหมายที่อยากต้องซื้อให้ได้ ทั้งหมด3อย่างด้วยกัน มาเอาใจช่วยกันหน่อยว่าจะซื้อได้ไหมเพราะว่าสินค้าออกที่ญี่ปุ่นประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วไงแต่ว่าเราเพิ่งมาถึงอ่ะ ก็คือมีอะไรบ้างจะเป็น figure น้องยานามิอันนะของอนิเพกชุดว่ายน้ำหนึ่งตัว ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่า อาจจะลุ้นยากเหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่าน้องขายดีมากๆ อันที่สองนะครับจะเป็น figure เทนนิทัล ของน้องทาจิบานะมิคาริหรือว่าชื่อมิคารินนั่นเองจากเรื่อง 2.5 อันนี้ก็คือเพิ่งออกเหมือนกัน แล้วก็น้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฮอตเหมือนกันน่าคิดว่าน่าจะขายดี แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่จะมาตามซื้อให้ได้ก็คือเป็นมังงะโบคุยาบะเล่ม 12 ที่เพิ่งออกไปเมื่อวันที่ 6 ซึ่งก็ผ่านมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว แต่ทีเนี้ยคิดว่าตัวหนังสือน่าจะหาไม่ยากแต่เราอะอยากได้ตัวที่มันแบบ มีของแถมที่เป็นแฟ้มของ ร้านหนังสือร้านหนึ่งอะ ก็เลยเดี๋ยวต้องมาลุ้นว่าจะเจอไหมจะยังอยู่หรือเปล่า นะครับก็มาเอาใจช่วยกันว่าภารกิจสำหรับ EP นี้นะครับ นอกจากอัปเดตอีเวนต์อนิเมะแล้ว 3 ชิ้นเนี้ยเราจะหาซื้อแบบหน้างานกันได้ไหม ไปแล้วเดี๋ยวต่อแถวเข้าตึกก่อน
และแล้วภารกิจตามหาของเล่นที่เรารักครับผมก็ได้ figure เทนนิทัลของน้องมิคารินมาแล้ว ตามด้วยชิ้นที่ 2 ครับเป็นแฟ้มของน้องยามาดะอันนะและเกียวทาโร่ที่เราอยากได้ครับ และผมก็มาถึงหน้างาน Smile Fest ครับแต่เนื่องจากภารกิจของเราวันนี้แน่นมาก และคนต่อแถวเนี่ยยังเยอะอยู่เลยครับผมเลยต้องหนีไปก่อน ผมมาถึงอีกหนึ่งอีเวนต์ครับ เป็นงานที่ผมเนี่ยอยากมามากที่สุดงานหนึ่งเลยนะ นั่นก็คือ Sword Art Online ที่ร่วมกับทางคอสป้าครับ จัดเป็น pop-up shop 5 สาวในชุดแต่งงานด้วย บอกเลยว่าพอมาเจอน้องตัวจริงๆ หน้างานแล้วเนี่ยละมุนสุดๆ จนเราต้องโดนสินค้าหน้างานตกเอาจนได้ และภายในงานนะครับยังสามารถสั่งจองกรอบภาพสุดหรูของเหล่าเจ้าสาวได้ด้วยครับ ในโซนของ standee 1/1นะครับมีตะกร้าให้เราเนี่ยเอามาโปรยดอกไม้ให้เจ้าสาวด้วย หลังจากที่เราซื้อสินค้านะครับ ฝ่ายจัดงานเนี่ยเขาจะให้คูปองเราครับ เพื่อใช้ในการชิงโชคลุ้นรับ standee 1/1ด้วยนะ แต่เราจำเป็นที่จะต้องมีที่อยู่ในการจัดส่งที่ญี่ปุ่นครับ และคราวนี้เรามาถึงตึกวอล์กอากิฮาบาระครับ มาถึงหน้าตึกเนี่ยเราก็เจอ standee 1/1 ของน้องๆนกและนาคจากเรื่องรักครั้งนี้มีคนนกเยอะเกินไปไหม งานเนี่ยจัดเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 6 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งตอนนี้สินค้าที่เป็นของน้องยานามิอันนะเนี่ยหมดเกือบทุกชิ้นแล้วนะ และหลังจากนั้นนะครับเราก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 6 และต่อด้วยบันไดอีกขั้นหนึ่งจนมาถึงชั้น 7 ครับ เพื่อมาพบกับอีเวนต์สะดุดรักยายแฟนเช่า เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับที่มีสินค้าจัดเต็มมากๆ ทั้งผ้าแขวนขนาดเท่าตัวจริง สแตนอะคริลิกไซส์ใหญ่พิเศษ ปลอกหมอน 2 ลายในหนึ่งเดียว และยังมีพรมอเนกประสงค์ เข็มกลัด และโปสเตอร์อีกมากมาย และที่สำคัญนะครับพิเศษมากๆภายในงานเลยก็คือ เขาจะมีกรอบภาพสุดหรูครับที่เราเนี่ยสามารถซื้อในงานและนำสินค้ากลับได้เลยครับโดยปกติงานทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องให้สั่งจองก่อนนะ เรามาพบกับอีกหนึ่งอีเวนต์ครับกับน้องนางฟ้าไมรุน้องเนี่ยมาในชุดของทีมฟาร์มดอกไม้เลยครับเป็นอีกหนึ่งงานที่น้องสดใสและละมุนมากๆ เราแวะมาเช็คอินกับท่านประธานทาคามิเนะกันครับ แต่วันนี้เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของงานแล้วสินค้ายอดฮิตอย่างสแตนอะคริลิกเนี่ยก็หมดทั้ง2ลายแล้วครับ แต่มาชมบรรยากาศของนิทรรศการภาพกันไปพร้อมกันเลย เราก็เดินกันจนถึงมืดเลยนะครับ จากเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะซื้อ 3 ชิ้นนี้ให้ได้เนี่ย ปรากฏว่าเราซื้อได้แค่ 2 ชิ้นครับ อีกชิ้นนึงเนี่ยหายากมากๆจริงๆนะครับ คือทุกร้านทั่วอากิฮาบาระเนี่ยผมไปตามหาวิ่งไล่จนหาไม่เจอแล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ใน EP ต่อๆไปเนี่ยเพื่อนๆคอยติดตามชมว่าผมจะหา figure ของน้องยานามิอันนะในชุดว่ายน้ำเนี่ย มาได้หรือไม่ ก็มาลุ้นกันต่อใน EP หน้าครับ และหลังจากที่เข้าสถานีอากิฮาบาระมาเรียบร้อยแล้วเพื่อเราจะเตรียมกลับที่พักกันนะครับ แต่ยังไม่จบครับเพื่อนๆ เรายังมาเจอ pop-up shop อีก 2 งานครับ ซึ่งงานแรกเนี่ยเป็นงานของน้องโอกุริแคปสาวมาที่กำลังเป็นอนิเมะฉายฮอตมากๆในซีซั่นนี้นั่นเอง ถัดมาครับเป็น Pop Up Shop เรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับ นั่นคือตำนานของวงการการ์ตูนของญี่ปุ่นเลย นั่นคือ Pop Up Shop ของโดราเอมอนครับ ก็มีสินค้าน่ารักน่าสะสมมากมายนะครับ ทั้งเสื้อ แก้ว ผ้า หมวก อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กลายมาเป็นน้องม่อนให้เราได้ใช้ ให้ความรู้สึกเหมือนโดราเอมอนเนี่ยอยู่รอบตัวเราครับ
ทำปลา <laughs> ดูหน้ายมมาก
ลืมส่งไปให้โบ้ดูว่าน่ากินนะเนี่ยผลไม้ไม้
มาครับ ชนปลาแซลมอนกัน จัง โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการตามรอยอนิเมะ เวอร์ชั่นภาคฤดูร้อนผสมฤดูฝนของพาของเล่นไปเที่ยววันนี้สำหรับทริปนี้นะครับใครอาจจะไม่ได้เห็นว่าแอดมินมากับใครนี่ก็คือ มากับนายแม่นั่นเอง แต่ว่าต่อให้นายแม่มาก็ยังซื้อของเล่นเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเป็นแอดมินเวอร์ชั่นที่พัฒนาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ก็ เป็น ไส้ของโปรดของแม่พอดี แล้วเขาก็จัดแค่ช่วง limited ด้วยนะ เพราะว่าเรามาหลายทีแล้วเราไม่เจอไส้นี้เลย อันนี้เป็นร้านขนม ชื่ออันนี้แนะนำถ้าเพื่อนๆมาอากิฮาบาระ หยิบถุงไม่ถึง หยิบทิชชู่ให้ดูแทน <laughs> นี่ชื่อนี้นะ เขาจะชอบทำแบบว่าไส้ตามฤดูกาลอย่างรอบที่ผมมารอบก่อนนะ ก็เป็นซากุระ ตอนช่วงปลายกุมภาแต่รอบนี้เป็นนี่เป็นมัทฉะแทน บีให้ดูไส้ด้านใน โอ้ นี่อย่างนี้เลย สรุปเราจะปิดคลิปหรือเราจะกินอะไรช่วง <laughs> นี่ครับไส้มัทฉะเลย ก็เพื่อไม่เป็นการ <laughs> ทะเลาะแย่งกัน <laughs> เราก็เลยซื้อมาคนละชิ้น <laughs> เอาชิ้นที่บีให้แม่ด้วยนะ โอเคครับเพื่อนๆก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ Toysgotravel นะครับ ในการตามรอยอนิเมะ ของการมาเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้ เหมือนเดิมฝากกด Subscribe <laughs> กดไลค์กดแชร์ในแม่ไม่สนอะไรนะกินก่อน นะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ยังไง นะดีจริง เพราะว่าเหมือนเขาขายแค่ปีละครั้งรอบก่อนผมกินไปแล้วรอบนึงแล้วตอนนั้นแบบกินแล้วรู้สึกแบบเสียดายมาก ที่แบบแม่ไม่ได้กินอะไรเงี้ยเราซื้อกลับไปว่าคงไม่อร่อยเพราะว่ามัน จะไม่กรอบ โอเคครับ ไปจริงๆแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะ EP นี้ก็ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ